เปิดข้อดีข้อควรระวังฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีน ดาบสองคมกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ โดยเมื่อไม่นานมานี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ประกาศเตรียมออกมาตรการฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เป็นการชั่วคราวในช่วงไฮซีซั่น ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลวันชาติจีนนานถึงหนึ่งสัปดาห์ โดยแผนใหม่นี้จะทำให้นักท่องเที่ยวจีนไม่ต้องขอวีซ่าเข้าประเทศไทยอีก มีเพียงหนังสือเดินทางพาสปอร์ตก็สามารถเข้าไทยได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบาย โดยนับเป็นยาแรงเพื่อเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวไทย หลังจากที่รัฐบาลชุดก่อนมีเพียงมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมการขอวีซ่าเท่านั้น โดยสำหรับเป้าหมายของรัฐบาลเศรษฐาคือเพื่อกระตุ้นจำนวนนักท่องเที่ยวจีนในปีนี้ให้ทะลุ ห้า ล้านคน โดยคาดการณ์ว่าจะช่วยสร้างรายได้ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท จากการที่นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาอุดหนุนสินค้าและบริการต่างๆในท้องถิ่นไทย ตั้งแต่ร้านขายสินค้าที่ระลึก สินค้าทำมือ ร้านอาหาร ธุรกิจรถทัวร์ บริการท่องเที่ยว รวมถึงคนขับรถแท็กซี่ แต่อย่างไรก็ตาม แม้ฟรีวีซ่านี้จะช่วยดึงดูดรายได้จากการท่องเที่ยวจากจีนได้มากขึ้น แต่ก็มีเสียงท้วงติงว่าการเปิดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทย ถ้าไม่มีการคัดกรองที่เพียงพออาจเอื้อให้เกิดนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพ เข้ามาหาผลประโยชน์ทรัพยากรในไทย ทำให้เม็ดเงินส่วนนี้อาจไม่ตกถึงมือคนไทยหรือประเทศไทยเท่าที่ควร อย่างในกรณีทัวร์ศูนย์เหรียญและทุนจีนสีเทา ที่หลบหนีการปราบปรามจากทางการจีนเข้ามาในรูปแบบนักท่องเที่ยว การฟรีวีซ่าคืออะไร มีข้อดีอย่างไร ฟรีวีซ่าคือการที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องขอวีซ่า มีเพียงหนังสือเดินทางก็เพียงพอ ซึ่งข้อดีคือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการทำวีซ่า และประหยัดเวลาในการทำเรื่องเข้าประเทศนั้นลงไม่น้อย ตามปกติแล้วแต่ละประเทศจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมที่แตกต่างกันออกไป เช่นสหรัฐอเมริกามีการเก็บค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว หกพันเจ็ดร้อย บาท จีนเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่าอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเข้าออกประเทศหนึ่งครั้ง อีกทั้งการมีวีซ่าที่ได้รับอนุมัติจากประเทศนั้นจำเป็นต้องผ่านการยื่นเอกสารต่างๆ มีระยะเวลาดำเนินการหลายขั้นตอน โดยเฉพาะประเทศที่เข้มงวดด้านวีซ่าอย่างสหรัฐอเมริกา จะมีการสอบสัมภาษณ์ผู้ขอวีซ่าด้วย ซึ่งดังนั้นหากประเทศใดออกระเบียบให้ชาวต่างชาติไม่ต้องใช้วีซ่าในการเข้าประเทศ ก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและเวลาลงไม่น้อย เพื่อเพิ่มแรงดึงดูดให้ต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ข้อดีของการขอวีซ่าจีน ประเทศไทยนับเป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวสูง โดยกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้ข้อมูลว่า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยรวม สิบสองล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสอง คน สร้างรายได้ให้ประเทศสูงสุดถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท และรัฐบาลตั้งเป้าหมายว่า ภายในปีนี้จะทำให้ไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศทะลุอยู่ที่ สามสิบ ล้านคน และนักท่องเที่ยวจีนทะลุ ห้า ล้านคน การที่ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ของไทยล่าสุดในไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เติบโตเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน ด้วยต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นถึงตัวเลขที่น่าผิดหวังและเศรษฐกิจไทยชะลอตัวมากกว่าที่คาดการณ์ ดังนั้น นโยบายฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนอาจช่วยเพิ่มแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยและทำให้ตัวเลข จี ดี พี เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ข้อควรระวังการฟรีวีซ่าจีน แต่เดิมนั้นประเทศไทยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจากจีนด้วยการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการขอวีซ่า แต่ในครั้งนี้รัฐบาลเศรษฐาคือฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีน ซึ่งไม่ต้องใช้วีซ่าก็อาจทำให้การคัดกรองที่เข้มงวดผ่านวีซ่านั้นลดลง แต่ทางนี้วีซ่าเข้าประเทศไทยแบ่งประเภทนักท่องเที่ยวตามวัตถุประสงค์ เป็นวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าทำงาน วีซ่านักเรียน วีซ่าธุรกิจ และวีซ่าคู่สมรส อีกทั้งมีการกำหนดระยะเวลาและขอบเขตกิจกรรมที่สามารถทำได้สำหรับวีซ่าแต่ละประเภท อย่างในบางประเทศการถือเพียงวีซ่านักเรียนสามารถเรียนหนังสือได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถทำงานได้ในระหว่างเรียน เนื่องจากจีนมีจำนวนประชากรมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน และเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งในประชากรจีนจำนวนมากนั้น ก็มีชาวจีนจำนวนหนึ่งเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในประเทศไทยเพียงอย่างเดียว ดังที่เคยเกิดกรณีทัวร์ศูนย์เหรียญ ที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนบางกลุ่ม ติดต่อกับบริษัทที่เป็นเจ้าของคนจีนไว้ล่วงหน้า ซึ่งบริษัททัวร์นี้ใช้ตัวแทนเป็นชื่อคนไทย เมื่อกลุ่มทัวร์จีนมาถึงประเทศไทยก็ใช้บริการจากทัวร์จีน ร้านนวด ร้านอาหาร และร้านขายของที่ระลึก ที่มีเจ้าของเป็นคนจีน โดยรายได้ที่เกิดขึ้นไม่ตกถึงมือคนไทยเลยสักบาทเดียว แต่กลับใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสถานที่จากประเทศไทยแทน และนอกจากนี้ประเทศไทยยังเคยเกิดกรณีทุนจีนสีเทา เป็นกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายที่หลบหนีการปราบปรามอย่างรุนแรงจากทางการจีนเข้ามายังประเทศไทยแทน และเปิดธุรกิจผิดกฎหมายรวมถึงบ่อนพนันหรือเว็บพนัน เพื่อดึงดูดรายได้จากชาวจีนและชาวไทยที่เข้ามาใช้บริการ โดยสองกรณีดังกล่าวนี้อาจพบเห็นมากขึ้นในประเทศไทยจากการใช้มาตรการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนในเดือนตุลาคมนี้ เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ทะลักเข้ามาและการคัดกรองที่ลดลง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทย ดังนั้นความท้าทายที่แลกมากับรายได้การท่องเที่ยวที่สูงขึ้น คือรัฐบาลไทยอาจจำเป็นต้องเพิ่มการคัดกรองและจำนวนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แทน โดยเฉพาะตำรวจที่จำเป็นต้องกวดขันและสอดส่องมากขึ้น เพื่อจัดการชาวจีนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากไทยอย่างไม่ถูกกฎหมาย และไม่ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้อง ซึ่งในทางปฏิบัติอาจถือเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร หากไม่มีการวางแผนล่วงหน้าอย่างรัดกุม